สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้วันอังคารที่ สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบค่ะ ก่อนอื่นคุณครูขอทบทวนบทเรียนก่อนนะคะ อ่ะ คุณครูมี เจ็ด ลบ สอง เท่ากับ ห้า แบบนี้เห็นไหมคะ แล้วถ้า ถ้าคุณครูเอา ห้า บวก สอง ก็เท่ากับ เจ็ด อ่ะ ก่อนอื่นนักเรียนดูก่อนลูก เห็นไหมคะ เจ็ด ลบ สอง เท่ากับ ห้า ซึ่งเป็นผลลัพธ์ เมื่อคุณครูเอาผลลัพธ์นี้ค่ะ เห็นไหมคะ คือ ห้า มาบวกกับ สอง เห็นไหมคะ จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด ตัวหน้า เห็นไหมคะ เห็นความสัมพันธ์ตรงนี้ไหม อ่า เห็นความสัมพันธ์ตรงนี้ไหมคะ อ่า หรือถ้าคุณครูบอกว่า เจ็ด ลบ ห้า มีค่าเท่ากับ สอง เห็นความสัมพันธ์ตรงนี้ไหมคะ ตัวเลขสามตัวเห็นไหมคะ สามารถสลับที่และมีความสัมพันธ์กันได้เรื่อยๆ อ่ะ ถ้าคุณครูมีตัวไม่ทราบค่า อ่ะ คุณครูมีตัวไม่ทราบค่านะคะ เช่น ตัวไม่ทราบค่าของคุณครูคือสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เลขอะไรไม่รู้นะคะ ลบอยู่กับสาม มีค่าเท่ากับ ห้า เห็นไหมคะ ในช่องสี่เหลี่ยมคือตัวเลขอะไรไม่รู้ค่ะ แต่พอลบออกไปสามแล้วเหลือ ห้า อ่า เห็นไหมคะ จากความสัมพันธ์ที่คุณครูทบทวนให้ ถ้าเอาคำตอบไปตั้ง บวกด้วยตัวที่เราทราบค่า จะได้คำตอบของตัวไม่ทราบค่า เห็นไหมคะ หรือถ้าพูดในทางที่ทุกคนพูดกัน คนส่วนมากพูดกันก็จะเป็นว่า จะเป็นว่าจากลบสาม เห็นไหมคะ จากลบสาม ย้ายไปอีกข้าง กลายเป็นบวกสามค่ะ อ่า เป็นห้าบวกสาม เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ แปดค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าครูเอาแปดไปเติม แปดลบสาม เท่ากับห้าไหมคะ เท่ากับห้าค่ะ อ่า ดังนั้นมาดูแบบฝึกหัดของเรากันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ ห้าพันแปดร้อยสามสิบหก ลบกับตัวที่ไม่ทราบค่า มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อ่า จะเริ่มหาแล้วนะคะ ถ้าอยากรู้มันลบกันอยู่ก็ต้องย้ายมาบวกนั่นเองค่ะ เป็นจะได้ จะได้นะคะ ห้าพันแปดร้อยสามสิบหก อ่ะ คุณครูขอโทษลูก คุณครูทบทวนให้ไม่หมด เป็นลบลูก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะ ดูก่อนนะคะ ดูไปก่อน อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่ ไม่รู้ ทำไมถึงเป็นลบนะ เพราะตัวหลังเป็นตัวไม่ทราบค่าค่ะ ดังนั้นเอาผลลัพธ์ตรงนี้มาใส่แทนที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเป็นตัวหน้าเป็นตัวไม่ทราบค่า ให้เอาผลลัพธ์ข้างหลังลบด้วยตัว ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ตัวไม่ทราบค่าอยู่ข้างหน้านะคะ ให้เอาผลลัพธ์ข้างหลังลบด้วยตัวที่เราทราบค่าจะได้คำตอบค่ะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ตัวไม่ทราบค่าอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ ให้เอาผลลัพธ์มาแทนที่ได้เลยค่ะ อ่า กลายเป็นเท่านี้ ดังนั้นค่ะ ห้าพันแปดร้อยสามสิบหก ลบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ คุณครูขอทดนะคะ ทอโอดอทดตรงนี้ อืม ทอโอดอทดค่ะ ตั้งลบเลยค่ะ ห้าพันแปดร้อยสามสิบหก ลบกับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หกลบสี่เหลือ สอง ค่ะ สามลบหกได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ดังนั้นตัวถัดไปกระจายค่ะ แปด ถูกกระจายไปหนึ่งเหลือเจ็ด สาม ค่ะ เวลากระจายเราจะกระจายสิบนะคะ เป็น สิบสาม ค่ะ สิบสาม ลบหก ค่ะ นับค่ะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้ เจ็ด ค่ะ ถัดไป เจ็ด ลบเก้า ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ กระจายค่ะ จากห้าถูกกระจายไปเหลือสี่ จากเจ็ดก็เป็นสิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด ลบเก้า เหลือเท่าไหร่ นับเก้าให้ถึงสิบเจ็ดค่ะ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก และสิบเจ็ด ได้กี่นิ้วคะ แปด นิ้วนั่นเอง ถัดไปค่ะ สี่ลบห้า เอ้ย สี่ลบหนึ่ง ลูก สี่ลบหนึ่ง เหลือ สาม ค่ะ ดังนั้นคำตอบคือ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ตัวไม่ทราบค่าของเราก็คือ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ดังนั้น ดังนั้น อ่า เช็คนะคะ ห้าพันแปดร้อยสามสิบหก ลบ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ จริงไหม ให้นักเรียนลองลบได้เลยค่ะ อ่า คุณครูจะพาลบ ห้า ห้าพันแปดร้อยสามสิบหก ลบด้วย สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง อ่า หกลบสอง ได้ไหมคะ เหลือ สี่ สามลบเจ็ด ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ กระจาย อันนี้เหลือ เจ็ด อันนี้เป็น สิบสาม ค่ะ เจ็ด แล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คือ หก ค่ะ เจ็ดลบแปด ได้ไหมคะ ไม่ได้ อันนี้กระจายค่ะ เป็น สิบเจ็ด ค่ะ นับค่ะ แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้ เก้า ค่ะ และ สี่ลบสาม เหลือ หนึ่ง ค่ะ ตรงไหมคะ ตรงค่ะ ดังนั้นแสดงว่าตัวไม่ทราบค่าตัวนี้ของเราถูกต้องค่ะ ไปต่ออบตอบค่ะ ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ ตอบ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ จบหนึ่งข้อค่ะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย อ่ะ มาดูข้อที่สองค่ะ คุณครูจะใช้บรรทัดพอไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม ไม่พอค่ะ ดังนั้นคุณครูขอเปิดไปหน้าถัดไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ โจทย์คือ ตัวไม่ทราบค่า ลบด้วย สี่พันเก้าสิบแปด ค่ะ เท่ากับ หกพันห้าร้อยสิบสอง ค่ะ เริ่มค่ะ จะได้ จำได้ไหมคะ ถ้าตัวไม่ทราบค่าอยู่ข้างหน้า เอาผลลัพธ์ข้างหลังค่ะ มาเขียน หกพันห้าร้อยสิบสอง บวกด้วยตัวนี้จำได้ไหมคะ บวกด้วย สี่พันเก้าสิบแปด ค่ะ แล้วค่อยเท่ากับสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วทดเลยค่ะ หกพันห้าร้อยสิบสอง บวก สี่พัน สองบวกแปดเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง ห้าบวกศูนย์ได้ห้าบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นหกค่ะ หกบวกสี่เป็นสิบค่ะ ได้ หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบ อ่า ได้หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบค่ะ ดังนั้นค่ะ หกพันห้าร้อยสิบสอง บวก สี่พันเก้าสิบแปด มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบค่ะ ดังนั้น อ่า จะกลับไปเหมือนเดิมแล้วนะคะ ดังนั้น หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบ ลบ สี่พันเก้าสิบแปด มีค่าเท่ากับ หกพันห้าร้อยสิบสอง ค่ะ อันนี้ตัวไม่ทราบค่านะคะ คุณครูขอใส่กรอบไว้ ตอบตอบลูก ขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบค่ะ เสร็จแล้วขีดใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดเพื่อให้รู้ว่าจบหนึ่งข้อแล้วค่ะ อ่ะ แบบฝึกหัดนะคะ คุณครูขอสองข้อค่ะ คุณครูจะเขียนโจทย์ให้เลยนะคะ แล้วให้นักเรียนแสดงวิธีทำแบบที่คุณครูพาทำในข้อหนึ่งและข้อสองนะคะ โดยข้อสาม โจทย์คือตัวไม่ทราบค่า ลบด้วย เจ็ดพันแปดร้อยสาม ค่ะ เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง และอีกหนึ่งข้อคือ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ลบด้วยตัวไม่ทราบค่า เท่ากับ เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม ค่ะ อ่า ให้นักเรียนแสดงวิธีทำสองข้อนี้นะคะ เหมือนกับข้อหนึ่งและข้อสองที่คุณครูพาทำ เสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปสมุดแบบฝึกหัดนักเรียนนะคะ ส่งคุณครูในไลน์กลุ่มค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำการตรวจและให้เก็บคะแนนนะคะ อ่ะ ชี้แจงอีกหนึ่งอย่างค่ะ หลังจากนักเรียนแสดงวิธีทำเสร็จ ในข้อสาม ข้อสี่นะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ค่ะ หนึ่งเส้น แล้วเขียนชื่อค่ะว่าชื่อเด็กหญิงหรือเด็กชายอะไรนะคะ ข้างใต้นะคะ เวลาถ่ายส่งคุณครู คุณครูก็จะได้รู้ว่า อ๋อ อันนี้เป็นของใครนะคะ สำหรับวันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ